Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขา อุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขาชอบเมานะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max
เมาซะทุกเรื่องอันเนื่องมาจากอยากเมา
พลานุภาพ พลิกโลก รีวองซอยเกิด
เมาชีวิตจริงเรื่องผู้หญิงที่ต้องมา
ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก
ยายเมาเมากันตัวเป็นๆเห็นแล้วเชิญมา
วาโก้เคิร์ฟดีว่าคับดีเวอร์ จากวาโก้
เมายายเมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการยายเม้าวอนสอนหญิงนะครับรายการเพื่อความสุขและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงค่ะ เราพูดกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถึงเรื่องการที่วันหนึ่งเราจะกลายเป็นผู้สูงอายุ เราได้พูดข้อหนึ่งไปว่า คนรอบกายเราจะลดลง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็ตาม อันที่สองเราจะบอกเลยสังคมจะให้ความสำคัญกับเราน้อยลง ลูกหลานอาจจะให้ความสำคัญกับเราน้อยลงที่สำคัญคือ คนในสังคม คนที่เคยชื่นชมเรา ลูกน้องที่เคยเกรงใจเรา ที่เคยให้เกียรติเรา เพราะก่อนหน้าที่เราจะแก่นั้น เรามีหัวโขนอยู่บนหัวเรา แล้วเขาเคารพหัวโขนนั้น แต่เมื่อเราเกษียณ เราถอดหัวโขนออก การให้คุณให้โทษนั้นไม่มีอีกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า คนอื่นนั้นเขายังจะเคารพเราเหมือนเดิมไหม อันนี้แหละที่เขาสอนเอาไว้ว่า จงปกครองคนด้วยพระคุณ อย่าปกครองคนด้วยพระเดช การปกครองคนด้วยพระเดชคือใช้อำนาจ ให้เขากลัว ให้เขาไม่กล้า เมื่อเราใช้พระเดชเราอาจจะได้คนที่ทำตามเรา ไม่หือกับเราเพราะเขากลัวการใช้อำนาจของเรา ถึงวันหนึ่งพระเดชเราหมดไปเนี่ย กระบองถูกดึงออกจากมือเราแล้วเนี่ย เขาไม่กลัวกระบองเราแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร แต่ถ้าเราปฏิบัติด้วยพระคุณ เรามีใจเมตตากรุณาเราช่วยเหลือเจือจานเขาเราเป็นพี่เลี้ยงที่ดีเราให้คำแนะนำที่ดีทำให้เขานั้นเติบโตในหน้าที่การงาน อันนี้มันจะเป็นพระคุณ เมื่อมันเป็นพระคุณเนี่ย แม้เราจะถอดหัวโขนออก คนก็ยังนึกถึงพระคุณ ขอเอาตัวเองเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อาจารย์เสรีเป็นครู ที่ถ้าไปถามลูกศิษย์ได้ เป็นครูที่เป็นพรหม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย อาจารย์เสรีมีให้กับลูกศิษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกศิษย์เขาจบไปแล้ว เราไม่ได้สอนเขาแล้ว เราไม่มีสิทธิ์จะให้คะแนนเขาแล้ว แต่เขายังเคารพนับถือเรา เขายังแวะเวียนมาหา เขาเจอหน้าเราเขาดีใจ เมื่อเรามีความจำเป็นจะขอความช่วยเหลือเขา เขาเต็มใจจะช่วยเหลือ เพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้เป็นครูดุดุ ที่ใช้พระเดชให้เขากลัวการให้คะแนน แต่เราเป็นครูที่มีใจเมตตา สั่งสอนเขาด้วยความตั้งอกตั้งใจให้เขามีความรู้เพิ่มเติม ให้เขามีความสามารถมีทักษะในการจะทำงาน ดังนั้นแม้เขาเรียนจบไปแล้วเราให้คุณให้โทษกับเขาไม่ได้แล้วเขายังเคารพนับถือเรา ความสำคัญเราจะมีเท่าเดิมแม้ในยามที่ไม่มีหัวโขนอยู่บนหัวเราแล้ว ในนี้เขาเขียนว่าอย่างนี้ค่ะ เมื่อสังคมไม่ความสำคัญกับเราสปอตไลท์จะไม่ฉายมาที่เราอีกแล้ว เคยดูละครไหมคะ ละครบางช่วงเนี่ยไฟมันเต็มเวที เห็นหมดทุกคน แต่บางช่วงเขาดับไฟเวที เขาสปอตไลท์ follow คนคนเดียว เวลาที่เรานั้น ให้คุณให้โทษกับคนได้สปอตไลท์มันฉายมาที่เราค่ะ มันทำให้เราเด่นที่สุดอยู่บนเวทีนั้น แต่ถึงเวลาที่เราไม่มีหัวโขนแล้วสปอตไลท์มันก็เบนไปที่อื่นแล้วค่ะ มันเบนไปที่ คนที่คนเขาเชื่อว่า เนี่ยคนนี้เดี๋ยวเถอะจะเป็นคนที่เป็นใหญ่ต่อไปสปอตไลท์มันจะอยู่ตรงนั้น เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ในมุมมืด ฝึกหัดให้เป็นคนยืนในมุมมืดให้เป็น อย่าเสียใจเมื่อไฟ follow มันเลิก follow เราแล้วมันก็ฉายไป follow ที่คนอื่น เขาบอกว่าคุณต้องหัดพอใจกับการยืนในมุมห้อง อยู่ในเงามืดอย่างเงียบๆเพียงคนเดียว นะ ทุกวันนี้ อาจารย์เสรียังสอนหนังสืออยู่ สปอตไลท์ยังฉายอยู่ มีทั้งสปอตไลท์ที่ฉายโดยลูกศิษย์เก่าที่จบไปแล้วแต่เขายังนึกถึงบุญคุณของเรา แล้วก็ยังมีสปอตไลท์จากศิษย์ปัจจุบัน ที่เขาพอใจการสอนของเราเขาพอใจความเมตตากรุณาที่เรามอบให้กับเขา แต่อาจารย์เสรีก็ต้องเตรียมใจนะครับ วันหนึ่ง ยังไงสปอตไลท์มันก็ต้องเบนไปที่คนอื่น เราต้องเตรียมใจที่จะยืนเงียบๆอยู่ในมุมมืด ทุกคนค่ะ เมื่อหัวโขนหลุดออกจากกระบาลเราแล้วสปอตไลท์จะไม่ฉายมาที่เรา ยืนในมุมมืดให้เป็นนะคะ ยืนอย่างสงบเงียบให้เป็น ยอมรับ แล้วยินดีกับสิ่งที่เรามี คิดบวกค่ะ เราได้พักแล้ว คิดอย่างนั้นดีไหมคะ เราเหนื่อยมามากพอแล้ว เราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว เราได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง เราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม เราได้ทำงานเพื่อพิสูจน์คุณค่าความเป็นมนุษย์เราบัดนี้เราได้เวลาที่พักแล้ว ซึ่งคำถามนี้อาจารย์เสรีถามตัวเองตลอดเวลานะคะ ถามว่า72แล้ว ยามนี้สปอตไลท์ยังฉายที่เราอยู่ แล้ววันไหนล่ะ ที่สปอตไลท์จะเบนออกจากเราแล้วให้เราต้องยืนในมุมมืด เราพร้อมไหม ในการที่จะต้องยืนในมุมมืดอันนั้น แล้วเวลาที่เรายืนอยู่ในมุมมืดนั้นเนี่ย ไฟมันจะไปที่คนอื่นนั้นเนี่ย ฝึกใจอย่าให้อิจฉาริษยาเขาได้หรือเปล่า บัดนี้คนนั้นคนนี้คนนี้คนโน้นที่เคยฉายสปอตไลท์ให้เรา เขาเบนสปอตไลท์ไปที่คนโน้นแล้ว เคยได้ยินไหมคะหนังจีน คลื่นลูกใหม่เข้าแทนคลื่นลูกเก่า เราต้องยอมรับความเป็นคลื่นลูกเก่าของเรานะ จากคลื่นที่เคยสูงอย่างเงี้ย พอคลื่นอีกลูกหนึ่งมาไอ้ลูกนี้ก็บานราบลงไปไอ้คลื่นนี้มันก็สูงกว่าเรา แล้วเรามีมุทิตาจิตไหม ฮะ หรือเราจะบอกอีเด็กวันซืนฮะมาวัดรอยเท้าฉันเหรอ เฮ้ย การที่มีใครคนหนึ่ง เขาดีกว่าเราเก่งกว่าเราแล้วมาทีหลังเรานั้นเราเรียกความเจริญนะคะ
เอาไง เงินอย่างเยอะ แต่เดี๋ยวก่อน จิกไปเลย แต่ต้องซื่อสัตย์ จิก ซื่อสัตย์จิก ซื่อสัตย์จิก ซื่อสัตย์
ครับกระเป๋าตังค์พี่ครับผม และนี่
อือหือ อร่อย วันนี้คุณซื่อสัตย์แล้วหรือยัง
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ผู้หญิงอย่างเรา ต้องแบก แบกของหนัก ๆ ทุกวัน ต้องเก็บ เก็บทั้งคอมเมนต์ ยอดไลค์ ยอดฟอลทักแชท ต้องซ่อน ซ่อนจากสายตาทุกคน ก็ช่วยไม่ได้หรอก เพราะวาโก้ Curve Diva บราที่ออกแบบมาเพื่อสาวดีว่าโดยเฉพาะ พร้อมเผย curve ที่สวยที่สุดของคุณ วาโก้ Curve Diva คับดีเวอร์
OK Generation แห้ง 3 น้ำ 2 5 รสชาติต้องลองให้ครบ เส้นหนา นุ่ม อร่อยเหนียวแน่น มาม่า OK Generation
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 31 สิงหาคม 2563
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก วาโก้เคิร์ฟดีว่าคับดีเวอร์จากวาโก้
ถ้าคนรุ่นหลัง ไม่เก่งกว่าไม่เด่นกว่าคนรุ่นเก่าเราเรียกความเสื่อมค่ะ แต่ถ้าเกิดคนรุ่นหลังมาแล้วโดดเด่นกว่าเก่งกว่าทำอะไรได้ดีกว่าเราเรียกว่าความเจริญ ดังนั้นอย่าไปอิจฉาคนที่มาทีหลังแล้วเก่งกว่าเรา เคยได้ยินไหมคะ ลูกที่เท่ากับพ่อแม่ อนุชาตบุตร ลูกที่ดีกว่าพ่อแม่อภิชาตบุตร ลูกที่แย่กว่าพ่อแม่อวชาตบุตร เพราะฉะนั้นมันก็คงเหมือนกันคะ ลูกศิษย์ที่ดีพอๆกับเรา เมื่อยามที่เขาอายุเท่าเรา เขาก็เป็นอนุชาตศิษย์ แต่เมื่อเขาอายุเท่าเราแล้วเขาดีกว่าเราเขาเด่นกว่าเรา เขาก็เป็นอภิชาตศิษย์ แต่เมื่อถึงวัยที่เขาเท่าเราแล้วไม่มีอะไรดีเลย ไม่เรียนรู้อะไรจากเราเลยที่สอนไปไม่จดไม่จำไม่ทำเลยมันก็เป็นอวชาตศิษย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นครูที่มีมุทิตาจิต เราต้องอยากได้อภิชาตสิทธิ์ คือได้สิทธิ์ที่เมื่อวัยเท่ากับเรา มีประสบการณ์เท่ากับเรา ทำอะไรได้ดีกว่าเรา โดยที่เราต้องมีมุทิตาจิตไม่อิจฉาริษยา ไม่คับแค้นใจ อย่างใดทั้งสิ้น คือเราต้องดีใจนะ ที่มีคนมาแทนเราแล้วเด่นกว่าเราดีกว่าเรา เพราะนั่นมันคือคำว่าเจริญและพัฒนา แต่ถ้าคนมาทีหลังเราเนี่ยแย่กว่าเราเนี่ยเสื่อม อย่างตอนนี้ผู้ใหญ่หลายคนกำลังเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองเนี่ย เพราะเด็กหลายคนในวัยที่มันเท่ากับเรานึกถึงตอนเราตอนนั้นเนี่ย เรามีความเฮ้ยเด็กหลายคนอายุเท่านี้ทำไมไม่เป็นโลเป็นพายเลย ซึ่งนั่นคือความเสื่อมของสังคมนะคะ อ่ะเรามาดูข้อ3ถนนสายที่เหลืออยู่นั้นจะขรุขระ นะ เวลาเราอายุน้อยเนี่ยมันเหมือนเราเดินบนถนนที่ราบเรียบขับรถถนนราบเรียบบึ้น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 ไปเลย แต่พอเราแก่เฒ่าเนี่ย เราเหมือนกับขับรถลงถนนขรุขระตกหลุมตกบ่อ มันไม่ใช่ถนนคอนกรีตไม่ใช่ถนนลาดยางมันเป็นถนนลูกรัง นะ เห็นคนแก่เดินไหมคะอาจารย์สิริก็กลัวกลัวนะกลัวจะเดินแบบนั้น คือถ้าไม่โยกตัวมันเดินไม่ออก นะ สมัยก่อนเราเดินลงบันไดนะจุ้ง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 สมัยนี้ จุ้ง จุ้งจุ๊บจุ้งจุ๊บคือมันก้าวอย่างนี้ไม่ได้อะ ขาซ้ายก้าวลง ขวาแทนที่จะไปอันนี้ไม่ขวาประกบซ้ายก่อน ประกบซ้ายเสร็จแล้วซ้ายไปขวาประกบซ้ายอีก มันไม่เหมือนเดิมแล้วว่า มันไม่เหมือนรถขับบนถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยาง มันกลายเป็นรถขับบนถนนลูกรังที่มีหลุมมีบ่อ เข่าเป็นไงคะ คอลลาเจนข้อเข่าหายไปไหมคะ เดินแล้วเจ็บไหมคะ แล้วเวลาที่มันเจ็บขึ้นมาเราเริ่มหนีความเจ็บได้ไงคะ โก่งขาค่ะ คนแก่เนี่ยขาโก่งโค้งอย่างเงี้ยหมดเลย เคยสูง170พอแก่ตัวมาเหลือแล้ว68มันหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนมันยืนตรงไม่ได้ ตัวมันงอลงมา มันก็เตี้ยกว่าเดิมไง เคยเล่นโบลิ่งไหม อาจารย์เสรีเนี่ยบอกได้เลย เมื่อสมัยก่อนหน้านี้สัก10 ปี กล้าท้าหนุ่มสาวมาเล่นโบลิ่งด้วยเลยเพราะเป็นคนสายตาแม่นมาก ปึ้งเนี่ยนะใครมาเล่นด้วยเนี่ยจะไม่เชื่อเลย โยนลูกลงไปเบาเบาค่ะ แต่โดน pocket 1-2 หรือ 1-3 strike ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ตาไม่แม่นเหมือนเดิมแล้ว กินน้ำก็หก ตักกับข้าวจากจานกับข้าวมาใส่จานก็หก มันไม่แม่นแล้ว นี่คือความขรุขระของชีวิต มันไม่เหมือนเดิม เดินระยะไกลก็เหนื่อย เดินขึ้นที่สูงก็ลำบาก มันเป็นอย่างนี้ ถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ ขับรถไม่ได้เอางี้แล้วกัน ประสาทจะไม่ไวพอกับการจะเบรกจะอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาแก่ตัวขึ้นมาลูกหลานถึงไม่อยากให้เราขับรถไง แต่คนหลายคนอวดเก่งนะ เวลาลูกหลานจะทำอะไรให้ไม่ต้องฉันเองฉันเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แนะนำให้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะ เจนฟอนด้าเล่น หนังเรื่องนี้ชื่อ On the Golden Pond อาจารย์เสรีเป็นคนแปล และตั้งชื่อให้ว่าสายน้ำนี้สีทอง เป็นเรื่องของชายแก่คนหนึ่ง ที่เป็นคนมีปมมาก กลัวคนจะหาว่าแก่แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะใช้ชีวิตเหมือนเป็นหนุ่มอะ ใครจะมาดูถูกว่าตัวเองทำนั่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ โกรธ นะครับ แต่จริงๆก็ทำไม่ได้จริงๆด้วย แต่จะพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าได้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  สายน้ำนี้สีทอง On the Golden Pond นะลองไปเปิดดูใน Google ต้องมีแน่นอน เพราะเป็นหนังดัง นำแสดงโดยเฮนรี่ฟอนด้า นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าชีวิตเรามันจะขรุขระ มันเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น ล้มง่ายไหม ปวดหัวง่ายไหม เป็นลมง่ายไหม มีปัญหาความดันไหม เลือดไปเลี้ยงหัวใจลำบากไหม หัวใจวายไหม ไตวายไหมโอ้โห มันมาเป็นชุดเลยอะนะครับ แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันไม่มาเดี่ยวนะมันมาเป็นแพ็กเกจนะ เบาหวานความดันหัวใจนี่เป็นแพ็กเกจเดียวกันเลยนะ เพราะฉะนั้น พอเป็นเบาหวานขึ้นมา อั้นฉี่ก็ไม่อยู่ ฉี่ก็บ่อย เป็นความดันนี่ก็ตื่นเต้นไม่ได้ อารมณ์ต้องเที่ยง นะ เป็นหัวใจนี่ก็เหนื่อยไม่ได้ นี่ต้องใส่นาฬิกาอย่างนี้ นะคะ นาฬิกาที่เรียกว่า iWatch ซึ่งมันจะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย พัลของหัวใจเราเป็นเท่าไหร่ นะต้องระมัดระวัง อย่าให้หัวใจเนี่ยมันเต้นเกินของอาจารย์เสรีเนี่ยหมอกำหนดเอาไว้ ว่าถ้าเกิน105เนี่ยไม่ค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเดินอยู่วิ่งอยู่มันเกิน105ให้หยุดแต่ตอนนี้72ค่ะ72เท่านั้น ก็แปลว่าหัวใจเต้นปกติเหมือนคนที่หัวใจแข็งแรงนะคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ผู้หญิงอย่างเรา ต้องแบก แบกของหนักๆทุกวัน ต้องเก็บ เก็บทั้งคอมเมนต์ ยอดไลค์ ยอดฟอลทักแชท ต้องซ่อน ซ่อนจากสายตาทุกคน ก็ช่วยไม่ได้หรอก เพราะวาโก้ Curve Diva บราที่ออกแบบมาเพื่อสาวดีว่าโดยเฉพาะ พร้อมเผย curve ที่สวยที่สุดของคุณ วาโก้ Curve Diva คับดีเวอร์
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ผมดื่มน้ำแร่เป็นประจำ น้ำแร่ไม่เหมือนน้ำธรรมดา น้ำแร่ที่ผมดื่มต้องมีรสชาติดีและมีประโยชน์ ผมดื่มมองเฟลอ
มองเฟลอน้ำแร่100%จากธรรมชาติ
Mont Fleur.
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท ดาวเริ่มต้น 54,000 กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0%ถึง 31 สิงหาคม 2563
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก วาโก้เคิร์ฟดีว่าคับดีเวอร์จากวาโก้
ความขรุขระของชีวิตมันเกิดขึ้นเช่น เส้นเลือดตีบตัน สมองฝ่อ หัวใจเต้นผิดปกติ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวน อัลไซเมอร์หลงลืม มะเร็งเป็นเนื้อร้าย สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเราไม่ปกติธรรมดา ไม่ราบเรียบอีกแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ อย่าอารมณ์เสียเพราะเจ็บป่วยจนลูกหลานไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะบางคนเนี่ยหงุดหงิดมากกับอาการป่วยของตัวเองแล้วก็พาน เป็นคนอารมณ์ไม่ดี ลูกหลานเข้าหน้าไม่ติด ไม่เอานะคะ เราต้องรู้ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นธรรมดาของชีวิต แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นยอมรับมันให้ได้ ปรับอารมณ์ให้ได้อย่าหงุดหงิดใส่ลูกหลาน ลำพังเป็นคนแก่ไม่หงุดหงิดเนี่ยลูกหลานก็ไม่เคยอยากเข้าใกล้เลยนะคะ เคยได้ยินไหมครับลูกหลานวันนี้ต้องไปเยี่ยมคุณยายอีกแล้วเหรอวันนี้ต้องไปเยี่ยมคุณยายอีกแล้วไม่อยากไปเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อารมณ์ดีมันก็จะทำให้ลูกหลานอยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเราเป็น ผู้ใหญ่อารมณ์เสียง่ายเนื่องจากหงุดหงิดกับความขรุขระของชีวิตที่เกิดขึ้นจากโรคเรื้อรังทั้งหลายเราจะกลายเป็นคนที่ลูกหลานไม่เข้าใกล้เสน่ห์เราจะหมดไปทันทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ